เริ่มยัง เริ่มยังบอกด้วยสิโปรดิวเซอร์ ภาพเป็นภาพนิ่งหรือไง
เอาจัดไป
อันนี้คือ ทรงสูง
ทรงสูง
ทรงสูงครับคือแก้วเหล้าทรงสูง
อ่า
ซึ่ง บางครั้งเรากินอย่างเงี้ยปริมาณใช่ไหมครับแต่นี่ดูนิดหน่อยเองก็อ้าว
อ่า อ่า อันนี้อัน
เรา คนคนทั่วไปเขาบอกว่าน้ำไม่เต็มแก้ว แต่เราคือ สุรา ไม่เต็มแก้ว
อ่า
เพราะเต็มแก้วเมื่อไหร่ถ้ามัน ถ้าเราขยับแล้วแก้วเลื่อน เสียเหล้า
อืม
เราจะเสียซะเปล่า ประมาณนี้พอดี แม่
อันนี้เหล้าน่าน
แอบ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 มือสั่นหน่อยนะแอบมือสั่นหน่อยนะเรา
อันนี้เหล้าน่าน อันนี้เหล้าน่านใช่ไหม
เราน่านครับ จากจากอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน
เหล้าน่าน เอามาจากทุ่งช้างเลยเนี่ยเนี่ยตัวจริงเสียงจริง
ครับใช่ครับไม่ใช่ผีนะครับ <laughs> นี่เป็นคนนะครับ
<laughs> เออ
มีชีวิตครับหายใจหายใจปกติ
เออ กับแก้มกับแก้มมีอะไรบ้าง
อันนี้กระกระท้อนคือบ้านผมเรียกว่าไอ้ ไอ้อะไรวะเนี่ย มะไอ้ กระท้อนเรียกว่าอะไรเนี่ย เอาลืมครับผมลืมแล้วผมอยู่ภาคเหนือทางอีสานเขาเรียกว่าอะไรทางอีสานเขาเรียกว่าไอ้มาอะไร
ก็เอ่อกระท้อ
มาเออมาต้องมาต้องมา
กระท้อนมาต้องนี่แหละ
ไอ้บ้านผมมาต้อง
อืม แล้วอะไรอีก
อันนี้คือข้าวเกรียบข้าวเกรียบยายจันนะ
เก็บไว้จำ
ยายจันจากจากราชบุรี นะครับเอามาทอดโอเคครับเขาทำได้ดี
เออ เออกรอบ
นี่ตับ
นี่
ตับนี้น่าจะแช่แข็งนะครับเป็นตับแช่แข็งนะครับ
ตับแช่แข็ง
เพราะมันไม่สุก
อ่าได้ยังไงอีก
นะครับ อะไรอีก นี่หน่อไม้
เออนี่ซุปหน่อไม้
ซุปซุปหน่อไม้คือเป็นซุปทางอีสาน
อ่า
ซึ่งผมมากินที่เชียงคำนี้คือเป็นภาคเหนือเขาส่วนใหญ่เขาจะใส่น้ำปู
อ่า
น้ำปูใช่ไหมครับน้ำปูแต่นี้เชฟ เชฟพุทธเขาไม่ใส่น้ำปู
อ่า
นั่นใส่แต่ ปลาร้าปลาร้านี่จากไหนครับจากไหน
ใส่ปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้านี่เอามาจากไอ
ริมทาง
ไอ
ซื้อเข้ามา
ตรงไหนน่ะ
แต่ซื้อเข้ามา
ซื้อเข้ามาซื้อเข้ามา
ไม่ได้ไม่ได้เอาจากที่ไหนมาแต่ซื้อเข้ามา
ซื้อเข้ามาซื้อเข้ามา
ครับ อันนี้ซอส
อืม ไม่ได้เอามาจากต่างดาวนะ
อันนี้ซอส ซอสพริก
ซอสพริก
จากโลตัส
อืม อ่า
<laughs> โอเค
ตกลงอร่อยใช่ไหม
เดี๋ยว เออพอแหลกไล่พอแหลกไล่ครับ
พอ พอแดกได้พอแดกได้
ครับ เขาว่าแหลกไล่ไม่ใช่แดกครับสุภาพไม่สุภาพ
อ่า
โอเคนะครับ นี่แก้วที่สิบสาม
อืม ขอบคุณครับจบครับ
กับตับหวานนะครับยังยังยังยกก่อนครับ
ขอยกก่อน
เอาครึ่งนะครับ
อ่า
อืม อืม
อร่อย
ไปครับ